ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก พวกเจ้าลิจฉวี ทะเลาะกันเพราะความริษยา รติยาชายตีโสโก รติยาชายตีพยัง รติยาวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมเกิดจากความยินดี ภัยก็เกิดจากความยินดี ผู้หลุดพ้นจากความยินดีแล้ว ความโศกก็ไม่มี ภัยจะมีมาแต่ที่ไหน ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพวกเจ้าลิจฉวี สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงเวสาลี วันนั้นเป็นวันมหรสพ พวกเจ้าลิจฉวี หลายพระองค์แต่งกายประดับประดาที่ไม่เหมือนกันออกจากพระนคร จะไปยังอุทยานพร้อมด้วยหญิงโสเภณีคนหนึ่ง พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นพวกเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นแล้ว ตรัสบอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอจงดูพวกเจ้าลิจฉวี คนที่ไม่เคยเห็นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็จงดูเจ้าลิจฉวีเหล่านี้เถิด พวกเจ้าลิจฉวีเข้าไปในพระอุทยานแล้ว เกิดเรื่องทำร้ายร่างกายกันและกัน เพราะความริษยา ที่เนื่องมาจากนางโสเภณีคนนั้น นางคงชอบคนหนึ่งไม่ชอบคนหนึ่ง คนที่ไม่ได้ดังใจก็ริษยาคนที่นางสนใจ คนเหล่านั้นต่างมีเลือดไหล ราวกับน้ำในแม่น้ำ พวกเจ้าหน้าที่อุทยานและประชาชนต้องช่วยกันนำเตียงมาหามกลับเข้าพระนคร พระศาสดาทรงเสวยเสร็จแล้วเสด็จออกจากพระนคร พวกภิกษุเห็นพวกเจ้าลิจฉวีบาดเจ็บ มีเลือดไหลนอนอยู่บนเตียง ให้เขาหามมาก็กราบทูลว่า เมื่อเช้านี้ พวกเจ้าลิจฉวี ประดับตกแต่งกายดุจเทวดาดาวดึงส์ ตอนนี้พวกเขาถึงความพินาศเพราะหญิงคนเดียว ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ความโศกก็ดี ภัยก็ดี เมื่อจะเกิดขึ้นก็ย่อมอาศัยความยินดีนั่นแหละ แล้วตรัสภาษิตนี้ รติยาชายตีโสโก รติยาชายตีพยัง รติยาวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมเกิดจากความยินดี ภัยก็เกิดจากความยินดี ผู้หลุดพ้นจากความยินดีแล้ว ความโศกก็ไม่มี ภัยจะมีมาแต่ที่ไหน อธิบายพุทธภาษิต รัตยา จากความยินดีในที่นี้หมายถึงความยินดีที่อาศัยกามคุณ เช่น ยินดีในรูปและเสียงเป็นต้น ที่น่าใคร่น่าปรารถนานั้นเป็นเหตุให้เกิดความโศกและภัย คติธรรมความรู้ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ทั้งหมดนี้ เป็นโลกามิส เหยื่อล่อให้ติดอยู่ในโลก สังขารโลก ชาวโลกพากันหมกมุ่นในอารมณ์เหล่านี้